ได้ยินข่าวว่าสิลงผู้ใหญ่บ้าน แม่นอีหลีบ่อ้าย
ว้าย อีหลีตัวละ ผู้ใหญ่บ้านสมัยใหม่บ่ต้องห่วง
มันสิผ่านแม่
ว่าแต่เข้าไปนี่ของบ่ดีนี่เปลี่ยนออกใหม่เบิด เข้าไปนี่เต็นท์มัน เสามันถึงว่าหยังนี่ เอาออกไปเบิด ไปไว้เฮือนเฮาเนาะ ถ้วยจานก็บ่ต้องห่วง ใช้เดือนเดียวลอกออกเลย
ยาย ก็คือจั่งได้ยินว่าเจ้าสิเกษียณเดือนหน้านี่บ่ยาย
โอ้ย ก็สิเกษียณแล้วเนาะ มันเฮ็ดมาเมื่อยแล้ว ฮอดมื้อฮอดเว็นก็สิเซาในตัวให้ผู้อื่นเขา
ผู้ใดล่ะบัดนี้สิมาลง มีอันอยู่บ่ มีโพ มีโพอยู่บ่ มีโพมีเปอร์อยู่บ่
จั่งว่านี่แหละ บ่ฮู้ว่าบ้านเฮาจักผู้ใดแน่ ผู้ใดส่งสิคือ
บ่เสี่ยวเด้อเฮ้ย บ่เสี่ยวเด้อเฮ้ย บ่ลงบ่
อย่าว่าเด้อเฮ้ย อีข้านไปงาน
เว้าเบิ่ง โอ้ย เป็นเมียยายแม่ผู้ใหญ่บ้านมันถืกลักษณะเด้อ
แต่ว่าก็ได้ยินมาผู้หนึ่งเด้อยาย
โอ้ย มีผู้หนึ่งอยู่ใด
ผู้ใดโปมผู้เดียวกันกับกูบ่
คือคักช่องเล่านั่น สูงยาวเข่าดี
กูได้ยินว่าไอ้บุญจันทร์เด้ล่ะ
ก็นั่นตีล่ะ ก็นั่นละ
นั่นไอ้บุญจันทร์มาแล้ว นั่น นั่น นั่น
อ้าว โอ้ย สวัสดีครับ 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 โอ้ย สวัสดีครับ
กูเลย
มา มา มา
โอ้ย ราศีอัน ราศีแม่
ราศี แม่ว่าที่บ่ได้ว่าที่บ่ได้ โอ้ย
เฮ้ย
จะมาที่ไหนเนาะ
เออ แม่ผู้ใหญ่
อันได้ยินข่าวว่าสิลงผู้ใหญ่บ้าน แม่นอีหลีบ่อ้าย
ว้าย อีหลีตัวละ
โอ้ย
พยาบาล
เฮ้ย ราศี
พยาบาลรุ่นใหม่
ใจต้องนิ่ง
เฮ็ดเบิ่ง วางนโยบายให้เบิ่งแน่คือบ่
โอ้ย พยาบาลสมัยใหม่บ่ต้องห่วง
มันสิผ่าน
ว่าแต่เข้าไปนี่ของบ่ดีนี่เปลี่ยนออกใหม่เบิด
พี่โด ของใหม่แท้แม่ยายเงียบ
แม่นว่าอ้าย
ว้าย นำไปแต่เต็นท์
โอ้
เข้าไปนี่เต็นท์มัน เสามันถึงว่าหยังนี่ เอาออกไปเบิด ไปไว้เฮือนเฮาเนาะ
สิไปลองคอกไก่
แม่น ตัวหนึ่งก็เฮ็ดของงัวเนาะ
งัวเฮา เออ ถ้วยจานอ้าย เฮ็ดจั่งใดเก้าอี้
ฮะ ถ้วยจานบ่
เก้าอี้
ถ้วยจานก็บ่ต้องห่วง ใช้เดือนเดียวลอกออกเลย
อย่าว่าจังซั่น
เอาไปไว้
เอาไปไว้
เอาไปไว้นี่
อย่าว่าจังซั่น เขียนวอแหวน วอแหวน
บ่ มันเก่า มันเก่า
แล้วนะ
เดี๋ยวมันเป็นเชื้อโรค
เป็นวอใดบัด
ของงบใหม่ก็ได้ตัว
เปลี่ยนใหม่เลยบ่
เปลี่ยนใหม่เลย
วออ้อย
เป็นวออ้อย
แม่น ถ้วยจานนี่วออ้อย
เก้าอี้นี่บ่ต้องห่วง เก้าอี้นี่
บ่ต้องห่วง เจ้าบ่ต้องห่วง
นั่งเทื่อเดียว
เทื่อกะซ่าง
นั่งเทื่อเดียวสองเทื่อนี่ลอกออก
เออ เอาไปใส่
เปลี่ยนแผน
เอาไปล้อมไว้หน้าอยู่ท่งนาพุ้น
เฮ็ดหัวไปเลย เฮ็ดหัวหน้าข่อยไปเลย
แม่น เดี๋ยวมันเป็นเชื้อโรค
บัดนี้จะเอางบอยู่ไสละอ้ายมาซื้อ
ของบใหม่ ของงบใหม่
ของงบใหม่
แม่น
ขอผ้าป่า เฮ็ดผ้าป่าเอาใหม่
แม่น
แม่น บัดนี้ เวลาอันผมเกษียณไปแล้วเนาะ
เออ
หอกระจายข่าวนี่บ่ต้องห่วง ผมก็สิรื้อลงมาทีหลังก็เอาไปขายของห้าง
ขายของห้างได้เงินมา
พยาบาลผู้ใหม่มาเพิ่นก็สิ
เฮ็ดใหม่
ของงบมาใหม่ตัว
แม่น
โอ้ย
ดีเนาะ
เนาะ แม่นเนาะ
เงินไผเหล็กหยอดกระปุกเฮาเนาะ หยอดกระปุกไป
แม่นมันบ่
แม่น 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 เอา
นโยบายดีได้นี่
ผู้ใหญ่บ้านสมัยใหม่ก็แนวนี้ตั๊วล่ะ
เอาของใหม่เบิด
ทุกอย่างต้องใหม่
แต่ว่าโละแล้วไปไว้เฮือนเจ้า
เอาไปไว้เฮือน
ข่อยบ่ให้เป็นปัญหาหมู่บ้านเด้
ของใหม่
เนาะ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหม่ก็เอา
ของใหม่
ของมาใหม่ติ ฮะ
อันแนวนี้แหละ นี่เด้อ นี่เอาดอกแบบ
นโยบายจ้ะ
โอ้ย
ของมันต้องใหม่
ไปเลย ไปเลย โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ เตะเข้าเฮือนมันเบิดอะโลด ซ้ำกูสิหามาได้ หอกระจายข่าวกูกำลังได้จบเกษียณจังใด โอ้ย ว่าแล้วว่าเสียไปแหลกขนม